สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับบวยแล้วก็แนทค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนเช่นเคยอ่าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความสวยความงาม
อ่า
สุขภาพ เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิง
อ่า
ที่บางทีคุณผู้ชายก็อยากรู้นะ เออหรือว่าผู้ชายมีเป็นผู้หญิงเหมือนกัน <laughs> เป็นอีกเพ่ศหนึ่งเอ๊ยยังไง
เออ ไม ผู้ชายรู้เขาจะได้เข้าใจ
อ๋
ผู้หญิงไงมากยิ่งขึ้น
อ เพราะไม่ใช่มีแค่เรื่องของพวกความงามความสวยความงามเท่านั้น มันจะมีบวกไปถึงเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ
สุขภาพเออจิตใจของผู้หญิง
สุขภาพจิตใจของผู้หญิงด้วยว่าเฮ้ยผู้หญิงคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
บางทีนะคุณ
เอออารมณ์ฉุนเฉียวง่ายประจำเดือ่นมาหรือเปล่าเนี่ยเออก็ช่วยได้
ใช เออ บางทีมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนค่ะคุณผู้ชาย เดี๋ยวสามวันดี
ใช่
เดี๋ยวสี่วันร้าย อันนี้ก็แบบ
ใช่
คือก็ต้องแบบถ้ารักอะนะ ก็ต้องคุณผู้ชายก็ต้องอดทนกับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ผู้หญิงของคุณเป็นให้ได้เออบางที
เออว่าเอ้ยเขาคิดอะไรอยู่เนี่ยอ่า
คุณ บางทีคุณผู้หญิงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงเจ้แต่แบบเฮ้ยประจำเดือนจะมา
ประจำเดือนจะมา
ใช่ พอประจำเดือนจะมาโอเคหงุดหงิด ประจำเดือนมาอยู่โอเคหงุดหงิด ประจำเดือนหมดหงุดหงิดอีก
อันนี้ไม่รู้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ อันนี้เกี่ยวกับนิสัยของ
นิสัยส่วนตัว
ส่วนตัวแล้วอะแต่วันนี้ดีกว่าเราจะมีวิธีมาบอกเคล็ดลับง่ายๆเพื่อหน้าใสไร้สิวกันดีกว่าอะสำหรับคุณผู้ชายก็ฟังได้
เออ
ผู้หญิงก็ฟังดีๆเลยที่เดียวนะ
ใช เพื่อจะได้หน้าใสไร้สิวกันทุกผู้ทุกนางเลย
เออ ใช่เอามาดูข้อแรกกันดีกว่านะ เขาบอกว่าไม่ควรนอนดึกหรืออดนอน
อ่ะ
แน่นอนการนอนดึกหรืออดนอนเนี่ยใครก็บอกจะแบบทำให้กินเยอะ กินเยอะแล้วสิวก็จะขึ้น นอนดึกแบบนอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยคือแบบบวกกับอะไรต่างๆมากมาย มันทำให้เกิดส่งผลเสียอืมฉะนั้นหน้าก็จะแบบหมองคล้ำด้วยเออ
เออ มองคล้ำสิวขึ้นเป็นฝ้าไม่สดใส
ใช่
จริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริงๆเพราะลองมาแล้ว
เออเพราะยิ่ง
วัยรุ่นนี่นอนดึกกันทุกคน
บางคนนะคุณผู้ชมวัยรุ่นเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ
ค่ะ
ที่นอนดึกนอนเล่น
ใช่
Facebook เล่น Instagram เล่นนงเล่นเน็ต เออ ก็ทำให้นอนดึกได้
เออ ใช่ มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรกิจวัตรประจำวันที่แบบนิสัย
เออ กิจวัตรประจำวัน
กิจวัตรประจำวันที่นิสัยเสียไปแล้วนะไม่ควรทำอ่ะมาดูข้อต่อไปกันดีกว่านะคะก็คือควรดื่มน้ำในปริมาณอย่างน้อยแปดแก้วต่อวัน
ใช่ ไม่ควรทำ โอ
อืมกิน้เข้าไปเถอะค่ะน้ำเนี่ยแบบน้ำสะอาดเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเออแบบถ้าเป็นพวกน้ำชา หรือว่าน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงเนาะทานได้แต่ว่า
หลีกเลี่ยงทานให้น้อยลง
เออทานให้น้อยลงทานในปริมาณที่แบบเหมือนเราหายอยากอะเออเข้าใจคำว่ากระหายไหมเอออยากอะไรอย่างเงี้ย
อืมแค่ร้อง คุณผู้ชมคะ หายอยากดิฉันซดไปหมดขวดเลยค่ะหายอยากแล้วค่ะ
เออก็หายก็อยากเยอะก็เลยให้ทำให้มันหายอยากเยอะไปละกันนะแต่ยังควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วหรือสองลิตรเออนี่จะดีที่สุดเลยนะ
เออใช่จริงๆเมื่อก่อนบัวว่าเป็นคนทานน้ำน้อยนะคะคุณผู้ชมแต่หลังจากที่แบบว่าได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็จัดรายการแล้วก็นำสาระความรู้ดีๆมาให้มอบให้
ค่ะ อืม ก็ต้องกินน้ำเยอะ
คุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยก็พอยิ่งมอบให้คุณผู้ชมมันก็จะยิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ้ย
ๆค่ะ เอ้ยอย่างนี้นะ
ใช่น้ำมันมีประโยชน์นะอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะพอเห็นน้ำปุ๊บเราก็ดื่ม
อย่างนี้นะ อ่า เป็นการ ช่วยเติมความจำอีกแบบหนึ่ง
ใช
นะเอามาดูข้อต่อไปดีกว่านะคะก็คือไม่ลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
่ อื
เอออย่างน้อยเนี่ยก็แค่แบบว่าซิทอัพบนเตียงก็ได้
ม เจ๊อะ
หกสูงหรือเปล่าฮะ
เจ๊อะทำทำอย่างอื่นหรือเปล่าบนเตียงนะออกกำลังกายนะ
ไม่ ไม่โยคะโยคะโยคะเออยืดเส้นยืดสายนะโยคะร้อนปิดแอร์
เออโยคะบนเตียงใช่ โยคะร้อน
ถ้าอยากโยคะร้อนก็ปิดแอร์
โยคะร้อนบนเตียงเหรอเจ๊
โยคะ เออ
โยคะใต้ผ้าห่มไหมมันมีท่าใหม่เนี่ยใต้ผ้าห่ม
เออเล่นเป็นเล่นคนเดียวกับแกแล้วกันนะไปเล่นกับเพื่อนเถอะ
คืออยากจะทำให้ดูจังเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงนี้ไม่มีผ้าห่มซะด้วย
เออ <laughs> ปิดแอร์ได้ค่ะ
ไว้โอกาสหลังละกัน
นะอ่ะมาดูข้อต่อไปกันดีกว่าเขาบอกว่างดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด
เอออันนี้จริงยิ่งทานยิ่งหน้าแก่แล้วก็สิวขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืม เหรอแอลกอฮอล์นี่ทุกชนิด
ใช่
เอ่อไม่จะเป็น
เจ๊ทานปะ
นู่นมาไม่ทานแต่ดื่ม <laughs> ไม่ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาเรียก
เออแต่ดื่มเลย ไม่ดื่มแต่ drink เลย
drink drink อ๋อ
drink อ๋อ drink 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 ไปเลย
โอเคนะให้หลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นสิ่งแบบไม่ดีเนาะ
ไม่ดีแล้ว
อืมทำลายแบบผู้หญิงแบบร่างกายสุขภาพผู้หญิงอย่างเรานี่แหละอย่างมาก
ตับเติบอะไรเนี่ยไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมถ้ายิ่งทานบ่อยๆนะ
ใช่ใครอยากตับแข็งแรงก็
ตับแข็ง
อย่าทาน
แข็งไปไหม
เรา
แข็งไปไหม
เอาแบบนิ่มๆเบาๆพอนะเอาข้อต่อไปดีกว่าหลีกเลี่ยงการตากแดดเป็นเวลานานข้อนี้ใช้ไม่ได้ผลกับผู้หญิงค่ะ
เอออันนี้ใช่
เพราะผู้หญิงไม่เคยตากแดดเป็นเวลานาน
<laughs> ใช่พอโดนแดดนิดนึง
<laughs> ใช่
ไม่นิดนึงอ่ะคุณผู้ชมสามวิอ่ะจะได้ไม่เกินนั้นต้องหาโน่นนี่นั่นอ่ะมาปกปิดร่างกายเอาไว้
เออ อ้าว แน่นอนร่มไหมเสื้อกันหนาวไหมหรือว่าจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าส่วนพวกนี้นะที่เราพูดมามันช่วยทำให้แบบหน้าเกิดแบบหมองความหมองคล้ำริ้วรอยแดดยู
เออ
วี แรงๆอะไรอย่างเงี้ยส่งผล่เสียต่อแบบอย่างมากต่อใบหน้าของเรานะควรหลีกเลี่ยงแล้วก็อย่างที่บอกก็คือถ้าหลีกเลี่ยงแดดแล้วก็ให้ใช้โลชั่นอย่างสม่ำเสมอ
ใช อืม ใช่ บำรุงอย่างสม่ำ
อ่าที่มี ยู วี ยู วี เอ ยู วี บี เห็นไหมที่มันจะมี
ปกป้องผิวของเราจากแสงแดด
ใช้ปกปกป้องผิวจากแสงแดดเนาะเพราะว่า
อย่างบ๊วยเนี่ย
แดดแรงเหลือเกิน
เดี๋ยวนี้นี่แบบเป็นประเภทที่แบบขี้เกียจแล้วต้องรีบไปทำงานแล้วแบบ
ค่ะ อืม
บางทีนะตอนนอนก่อนนอนก็ยังลืมทาโลชั่นคือแบบมันเหนื่อยมันขี้เกียจอะแต่อันนี้เป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าอยากสวยอยากดูดีคุณก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง
อืม ค่ะ อืม น่ะทำแบบบ๊วยเราจะสวยเอง
เออใช่ก็จะสวยอย่างนี้เองนะคะคุณผู้ชม
ดูตอนนี้สิ กินอะไรก็ไม่รู้กินเยอะไปหน่อยผมงอกขึ้นมาเลยบอกท่านผู้ชมสิคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้นะคะมันคือการ
อ๋อ
ที่เราทานสังกะสีเข้าไปเยอะๆ
สังกะสี สังกะสีหลังคาบ้านเหรอคะ
ไม่ใช่สังกะสีหลังคาบ้านนะคะคุณผู้ชมแร่ธาตุธาตุสังกะสีเข้าไป
อ๋อ นะ
แล้วมันเป็นเคล็ดลับจริงๆนะเจอันนี้นอกเรื่องจากหน้าใสไร้สิวนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ อืม
คุณอยากให้ผมเนี่ยยาวเร็วยิ่งขึ้น
อืม
คุณก็ต้องตัดเล็บบ่อยๆ
เกี่ยวเหรอ อันนี้เกี่ยว
จริงเพราะว่าส่วนของ
นี่ตัดทั้งนิ้วเลยปะเนี่ย ทำไมมันยาวขนาดเนี้ย
เล็บ เพราะว่าส่วนของเล็บเนี่ยคุณผู้ชมกับส่วนของผมเนี่ย
อืม ค่ะ
คือมันแบบงอกมาจากสิ่งเดียวกันอะมันคือมันเป็นสิ่งเดียวกันอะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล็บคุณยาว
ใช่ อืม
ผมคุณก็จะยาวช้า
ค่ะ โอ้ยยังไงก็แล้วแต่
อันนี้ไม่ตัดเล็บมาสามปีได้ค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเรื่องของผมนะ
มันก็เลยยาวเร็วขนาดนี้
อ่ะแต่อาจจะมีส่วนช่วยนะก็ได้ในเรื่องผมยาว นี่ บี วัน ดีกว่า อย่างน้อยก็ช่วยทำให้แบบสวยใสลดสิวแน่นอนนะ
อ่า
เพราะว่าส่วน บี วัน เนี่ยมีส่วนผสมของสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะ เพิ่มภูมิต้านทานให้แก่ผิวพรรณลดการอักเสบเนี่ยคือต้านความเสื่อมเซลล์ของผิวนั่นเอง
โอ้โห เออ ใช
ทำให้ลดเลือนริ้วรอยได้อย่างเป็นอย่างดีอ่าหรือว่าจะรักษาสมดุลของน้ำหล่อเลี้ยงภายใต้ผิว
่ อันนี้ก็ช่วยได้
ทำให้ผิวพรรณเนี่ยจะได้เปล่งปลั่งสดใสแบบว่ามีน้ำมีนวลเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้นะหรือว่าจะมีสารสกัดจากเปลือกสนนะคะ
ใช่แล้ว อืม
คือช่วยในการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็เร่งขจัดเม็ดสีที่ตกค้างทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยหายเรียบไปกับตา
ดูจางลงไปเลย
เออ ใช่ ลดความหยาบกร้านของเซลล์ผิวด้วยนะอ่าผิวพรรณก็สดใส
สดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้มีการสร้างสีเม็ดละผิวแบบเขาเรียกว่าอะไรสีเม็ดสีแลนินเออ
เม็ดสีเมลานิน
ช่วยให้ผิวเนี่ยแลดูขาวขึ้นขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเราจะมีสารสกัดจากขมิ้นชันนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหนัง ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสอ่าแล้วก็เบต้ากลูแคนโอ้ยขอพักหายใจแป๊บนึง <laughs> ช่วย
คือเรียกได้ว่าประโยชน์มันเยอะจริงๆอะคุณผู้ชมเออ
เยอะจริงๆนี่พูดไม่หมดเลยนะคะ แล้วมีช่วยชะลอความเสื่อมเซลล์ของผิวลดเลือนริ้วรอยรักษาความชุ่มชื้นนะ เพื่อให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วย มีแอลกลูตาไทโอนด้วยนะอาสุดท้ายช่วยยับยั้งขบวนการผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะ ก็คือทำให้ผิวขาวขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับอืมแล้วก็ลดการเกิดการกระกระฝ้า แล้วก็จุดด่างดำอย่างที่บอกนั่นเองเออ
เออก็เรียกได้ว่าแค่บิววันของเรากล่องนี้กล่องเดียว
ใช่สารพัดประโยชน์จริง
สารพัดประโยชน์จริงๆ เพราะว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างที่เมื่อกี้ได้ฟังแนทพูดมาโอ้โห
ๆค่ะ อืม
เยอะแยะมากมาย
ใครอยากมีผิวพรรณสดใสนอกจากที่เราบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ให้รับประทานอาหารเสริมควบคู่กับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เยอะๆ
ปกติใช่ควบคู่กับการออกกำลังกายแล้วก็นอนหลับพักผ่อน
ใช่ดื่มน้ำเยอะๆ อ่า ค่ะ
ที่เพียงพอ
อ่า จะช่วยให้เหมือนผิวเราเนี่ยขาวสวยใสอย่างแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบจะหมองคล้ำดำอะไรอย่างนี้
เนาะ
อ่า
อืม
ช่วยได้ แต่นี่มีแพ็กเกจใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เรียกได้ว่าเรียบหรูดูดีดูมีสไตล์มากพกไปที่ไหน
อืม <laughs> ดูมีหรูเรียบหรูดูดีมีราคา
เออ
น่าจับจองเออ
ใช่
ตั้งกรอนให้เลยนะ
คือมันเป็นสิ่งดีๆนะคะคุณผู้ชมที่เราอยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะส่งมอบส่งต่อให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเพราะว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นสวยอย่างเราเรา
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ <laughs> อย่าง
เราเรา
เรา เรา
เราเอออย่างเราเรานั่นเอง
<laughs> เออ นี่ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วมีอะไรไหม มีแบบว่าส่งฟรีอะไรอย่างงี้มีไหม
ฮะ
<laughs> บ๊วยจะจัดส่งให้ฟรี
อ่ะเหรอ
<laughs> ไม่มีเหรอ
จ้าเอ้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายไม่แน่นะฉันอาจจะส่งอย่างอื่นไป
โอ้โหผู้ชายเขาจะกินกันเหรอ
จะส่งหัวใจไปให้ด้วยข้างในจะกระชับเอ้ยตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าไม่ได้ทานดีเฉพาะผู้หญิงนะคะเขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากอีกด้วย
ข้างในจะกระชับ อืม อ๋อ
ซึ่งมันก็เกิดได้กับคุณผู้ชายนั่นเองเออ
ค่ะ อันนี้ก่อนอื่นขอลองให้พ่อทานก่อนเลยละกัน เป็นหนูทดลอง
เฮ้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเพศไหนนะคะ
ค่ะ อืม
ก็สามารถทานได้บางคนบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่เกิดปัญหากับเราขึ้นตอนนี้เรายังไม่เป็นโน่นเป็นนั่นเป็นนี่แต่พอเกิดว่าคุณแก่ตัวลง
ค่ะ อืม
แล้วระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยมันก็จะทำงานได้ช้าลงกว่าเดิม
ใช่ มันจะเสื่อมโทรมลง
มันก็จะเสื่อมลงใช่แล้วคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีทางสามารถรู้ได้เลยว่าเฮ้ยร่างกายเราจะเป็นอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้วันไหน
อ่า มันอาจจะออกอาการตรงที่ว่าเริ่มแบบเจ็บทีละนิดทีละนิดทีละนิดเริ่มแบบเป็นทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ
ใช่ เออบางคนเริ่มแบบว่าเฮ้ยเห็นเป็นกะกะมาก่อนยังไม่เริ่มสนใจนิดหน่อยนิดหน่อย
เออจนมาถึงขั้นหนัก เออก็ยังเป็นๆนะ
นานๆไปใช่เป็นฝ้าขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นทานตัวนี้ควบคู่กันไปด้วยหนึ่งมันช่วยในเรื่อง
โดนแดดเยอะๆอืม นะสิวฝ้ากระจะจางเขาเรียกว่าอะไรจะจางหาย
กระจ่างใสขึ้นผิวของเรา
ใช่ผิวจะกระจ่างใสขึ้น
ก็เรียกได้ว่าดูแลป้องกันไปด้วยควบคู่กัน
อืม ทานหนึ่งเนี่ยได้ถึงหลายอย่างเลยนะ
ใช่ได้ทุกโรคเลยทีเดียว
เออ
และตัวนี้ยิ่งเหมาะมากสำหรับคุณผู้ชายคนไหนที่บอกว่าโอ๊ยเมียผมเนี่ยหงุดหงิดบ่อยเหลือเกินมันเข้าสู่วัยทองแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ บีวันนี่เราหายเหรอ
บี วัน ก็ช่วยให้หายได้
อ๋อยัดไปทั้งกล่องเลยใช่ไหมพูดมากใช่ไหมไม่ใช่
เรา ไม่ใช่ เราเข้าใจคุณสาวๆ
ค่ะ
คือบางทีระดับฮอร์โมนภายในร่างกายของเราเนี่ยมันลดน้อยลงกว่าเดิมเอสโตรจงเอสโตรเจนมันลดน้อยลงกว่าเดิม
อืม ใช่ อ๋อ เป๊ะนี่เรียนแพทย์มา
เออแพทย์สยาไม่ใช่เราก็พอมีความรู้นะตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่ามันก็ช่วยได้ช่วยในเรื่องของ
<laughs> ไม่ใช่ ค่ะ อืม อืม
รักษาสมดุลฮอร์โมนในร่างกายแฟนของคุณก็จะไม่ขี้หงุดหงิดง่ายแล้วก็ไม่ปวดท้องประจำเดือนแล้วก็เอาอารมณ์มาลงใส่คุณ
โอ้โหเรียกได้ว่าครบเลยจริงๆ
ใช่ บีวัน
นี่
กล่องเดียว
บีวันกล่องเดียวนะอ่ะละค่ะและนี่ก็เป็นสาระดีๆที่เรามาฝากกันในช่วงนี้นั่นเองนะคะสำหรับช่วงหน้าจะมีอะไรมาฝากกันอีกเช่นเคยเดี๋ยวติดตามชมช่วงหน้านะคะ
อืม
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับช่วงที่สองของรายการนะคะวันนี้เราก็ยังคงมีสาระความรู้ดีๆนั้นมามอบให้กับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยแต่วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องอย่าลืมติดตามชมให้ดีค่ะ
จริงๆแล้วอาหารทุกชนิดนะคะ เวลาเขาผลิตขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันมีการใช้สารเคมี มันก็ปนมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อย่างเช่นการปลูกผักผลไม้ที่มีการฉีดยาฆ่าแมลงเนี่ย มันก็จะตกค้างมา ซึ่งถ้าผู้ทำการปลูกเนี่ยไม่เข้าใจในการที่จะใช้สารเคมีเหล่านี้ แล้วก็รีบเก็บ รีบเก็บเอามาวางจำหน่าย แต่ก็ต้องเรียนว่าขณะนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราเนี่ย เราพยายามที่จะเข้าไปดูในเรื่องของอาหารปลอดภัยเหล่านี้นะคะ ก็โดยที่ว่า เรื่องของตลาดค้าส่ง ซึ่งเป็นศูนย์รวมที่มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้เข้ามาเนี่ย เราจะส่งเสริมให้เขา เอ่อ ตั้งห้องปฏิบัติการที่คอยจะดูแลเรื่องสารปนเปื้อน ซึ่งก็เรียนว่าในขณะนี้เนี่ย ประมาณ สิบห้า แห่งของประเทศไทยเนี่ย เรามีระบบตรวจสอบตรงนี้แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของโครงการหลวง นะคะ โครงการหลวงเนี่ยเขาจะมีการตรวจไม่ให้ผักผลไม้เหล่านี้มี